หมูสามชั้นผัดกะหล่ำค่ะ หมูสามชั้นผัดกะหล่ำปีนี่แหละค่ะคือจากแบบนี้แล้วค่ะกินกับข้าวเจ้าไหมค่ะเขาก็สิใส่พริกนี่ซอยเอาสิเนาะจ้ะพริกสดกับพริกแห้ง แล้วเราก็จะใส่พริกอันนี้ของ คนจีนด้วยนะนี่ พริกบดมาแล้วค่ะนี่พริกบดพริกปรุงมาแล้วเนาะ หมูสามชั้นเราก็หั่นเรียบร้อยค่ะแล้วก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะจะใส่ทีหลังค่ะ ขั้นแรกเขาก็ใส่หมูสามชั้นลงไปในกระทะเลยค่ะกระทะร้อนแล้วบ่ใส่น้ำมันนะคะอย่าเฝ้าใส่น้ำมันค่ะ เพราะว่าหมูสามชั้นนี่ก็มันเยอะอยู่แล้วนะคะ เปิดแล้วดูอากาศด้วยพี่น้อง หมูสามชั้นผัดกะหล่ำ ผัดหมูสุกแล้วก็ใส่พริกลงไปจ้า เราจะใส่พริกอันนี้น้ำเนาะค่ะ พริกของคนจีนนิดหน่อยค่ะ อันนี้เขาก็สิปรุงมาแล้วจักหน่อยด้วยค่ะนี่พริกบ่เผ็ดค่ะ บ่เผ็ดแต่เขาสิปรุงออกรสส้มนะชิมมาก็ได้ อืมออกส้มกับเค็มของคนจีนเนาะค่ะ คล้ายๆเป็นพริก พริกดองพริกอหย่างเขาเหรอ ใส่กระหล่ำลงไปจ้า ปรุงรสด้วยชูรสสองช้อนชา ผงปรุงรสรสดีสัก นิดหน่อยค่ะ แล้วก็เกลือ น้ำตาลนิดหน่อยจ้า ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย ย่างละนิดละน้อยค่ะพี่น้อง รอชิมรสค่ะ ก็จะใส่น้ำปลาไปนิดนึงค่ะ รอชิมรสเอาค่ะรสชาติตามปากเลยค่ะ ปากเรากินรสไหนก็อร่อยรสนั้นแหละค่ะ กระเทียมเจียวลงไปค่ะ อืมใส่กระเทียมเจียวลงไปแล้วหอมขึ้นมาทันทีเลยค่ะ กินกับข้าวสวยเนาะค่ะเนาะ ทานกับข้าวสวยราดข้าวเลยจ้า เขาจะบ่ผัดแบบสุกจนเปื่อยปานใดเด้อค่ะเขาแค่เอาผักยุบพอค่ะพี่น้อง เอาแค่ผักยุบพอนะคะปิดเตาเลยค่ะ ตรงนี้ได้ที่แล้วค่ะนี่ ผักยุบแล้วก็เอาเลยค่ะ ชิมรสก่อน อืมพอดีแล้วค่ะ พอดีแล้วพี่น้อง เพราะว่าพริกอันนี้เขาก็ปรุงออกเค็มมาจากหน่อยเนาะจ้ะ คนกิน หอมกระเทียมเจียวด้วย เตาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเขาก็สิตักสิภาชนะไว้เนาะค่ะพอดีเลิกงานมามื้ออื่นได้อุ่นกินเลยจ้ะพี่น้องนี่ ตักสิภาชนะไว้ค่ะมื้อนี้เฮ็ดสองเมนูค่ะพี่น้อง วันนี้ทำสองเมนูจะทำปลาทอดด้วยค่ะ เมนูแรกกะหล่ำผัด หมูสามชั้นเนาะ นี่น่าอร่อยไหมคะ ค่ะพี่น้อง เมนูที่สองปลาทอดค่ะ อันนี้มันเป็นปลาอีหยังบุหรี่พี่น้องได้มาจากร้านอินเดียเนาะค่ะ นี่ พอซื้ออยู่ค่ะสิครั้งแรกนี่ค่ะสิลองเอามาลองทอดน้ำปลาเบิ่งเนาะจ้าเด็กน้อยสิได้กินน้ำค่ะ จะทำปลาทอดน้ำปลานะคะ นี่ น้ำปลาใส่ค่ะ แล้วก็ไปทอดเนาะค่ะ มันคือปลาตะเพียนบ่พี่น้อง คือสิว่าเป็นปลาตะเพียนดอกเนาะค่ะมันเป็นปลาปลาน้ำจืดสำหรับมาจากปุ่นละ เขาส่งออกส่งเขามาขายเนาะค่ะ ทอดน้ำปลาค่ะ ใส่แต่น้ำปลาซื่อๆนี่แหละค่ะบ่ใส่หยัง หอมแซ่บคือเก่าค่ะเพราะกินน้ำปลามันก็ได้อยู่แล้วเนาะค่ะรอกระทะร้อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่ปลาลงไปเลยจ้า กลับด้านด้วยค่ะพี่น้องมัน กลับด้าน โอ้ยสวยค่ะสวย ทอดไปจนสุกพุ่นละค่ะ ปลาเขาก็สุกได้ทีแล้วค่ะพี่น้องปิดเตาแล้วค่ะหางขาดค่ะเพราะมันตัวยาวแล้วค่ะ <laughs> บ่เป็นหยังค่ะกรอบดีแล้วซ้ำนี่พอดีนี่ อืมจะแซ่บตัวละค่ะ หางหลุดค่ะว่าสิทอดให้หางติดสวยๆบ่เป็นหยังค่ะมันโตยาวเนาะค่ะปลา ปลาตัวยาว ปลาทอดน้ำปลานี่ เอาหางก็ตัว เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ทอดน้ำปลาเรียบร้อยค่ะ นี่ ไปกินกันเลยค่ะ มาค่ะวันนี้พี่น้องกินข้าวค่ะนี่คนละจานค่ะกับลูกค่ะ
มาจ้า
น้องไผ่เจเดนกินไปแล้วเนาะค่ะ <laughs> สวัสดีครับยังลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมองกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
ปะปะนานาโอเคลุงลุงปะปะ มาค่ะวันนี้กินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้องมาเนี่ย
มันหอมจ้ะ
อืมแตงกวาดอง น้ำเย็น
แม่ใส่อีกเลย
ใช่ ผัดพริกไทยห้องธรรมดา อืม คนละจานเนาะ
Rot,
เจเดนกินไปก็พอแล้วเนาะค่ะ
gelb, blau, grün, grün, rot, gelb, gelb, weiß, gelb, weiß.
มันจะนัวอืมจับอ่ะ
Ja. Oh.
สองแล้ว